สวัสดีคุณผู้ชมครับพระตกเฮฮาหน้ากองวันนี้ บอกก่อนเลยว่าได้รับเกียรติมากนะครับ เพราะว่ามีศิลปินกลุ่มใหม่ เขากำลังจะเดบิวต์เพลงครับผมไม่ใช่เพลงแรกของเขาเลยนะฮะยังไม่ได้อัดด้วย <laughs> นี่มาที่ห้องอัดเลย แล้ววันนี้นี่ครับไม่ได้มาถ่ายธรรมดามาเป็น guest ครับเขาเชิญชวนให้ผมมาร่วมร้องร่วมอัดเสียงด้วย เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปทำความรู้จักกับพวกเขารวมถึงเพลงนี้ด้วยดีกว่าฮะไป อุ้ยเห็นด้วยหางตาแล้วนี่ผมว่าต้องเป็นแบบบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปแน่ๆฮะสมาชิกมีหลายคนมากทีเดียวนะครับ โอ้ผมว่าเรามาผิดห้องแล้วล่ะครับไม่ใช่ละเดี๋ยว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  โทษนะครับ สวัสดีครับผม
ร้อนนักต้องสาดความรักให้กัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออเดี๋ยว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 ผมขออยู่แป๊บนึงครับ คุณเต้นคุณร้องด้วย
คือปกติแล้ว ใช่ลองด้วยปกติเนี่ยร้อนนักต้องสาดความรักให้กันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเนี่ยโดนรับคำสั่งมาว่าให้มาเก็บซิงเกิลใหม่ของวงใหม่
เหรอ
คือพวกคุณ คุณเต้นมาคุณบอยมามันไม่ธรรมดาแล้วงานนี้
ใช่ ไม่ธรรมดาเพราะว่าปกติเขาไม่ทำกัน คือที่น่าสงสารวันนี้ก็คือคนที่คุมร้องกับคนที่คุมอัดนี่แหละ
อือฮึ
นะฮะประมาณคนละ100 กว่าเทปนะคะ
ชัดเจนแล้วครับว่าศิลปินใหม่ที่จะออกเพลงมาให้ฟังกันช่วงสงกรานต์นี้ คือเหล่าพิธีกรไนน์เอ็นเตอร์เทนแล้วก็ตกมันส์บันเทิง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
3 4
เธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ แต่เดี๋ยวก่อนขอบอกนะ
ขึ้น มาเนี่ยเป็น jazzy bossa มากแต่พออันนี้มาลูกทุ่งเลยนะฮะ
อันนั้นสไตล์พี่เต็นเขา
อ๋อแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถูกต้องแต่อยากจะบอกว่ากว่าจะลองได้นี่นะคะ
อืม
ต้องแบบพี่ๆในห้องอัดเนี่ยกลุ่มขมับเลยเพราะว่า
อ่าฮะอ่า
ร้องไม่เข้ากับดนตรี
คืออยากจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยแบบร้องเพลงให้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้เห็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ
เป็นเล่นนะนี่ร้องเพลงเรียนกี
เดี๋ยวอยากจะบอกค่ะว่า
ตาร์
ชีไปเรียนร้องเพลงมาเพื่อการนี้
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ชีไปเรียนร้องเพลงหรือว่าชีไปดีลกับครูร้องเพลง
ตรงไหนก็เจอแต่อากาศร้อนจะกินจะนอน
ส่งความสุขถึงใจกันและกัน ทั้งฉันและเธอ
จากสาวๆเมื่อกี้นะครับผมสองหนุ่มบ้าง
ปกติร้องเพลงเป็นคนที่หากุญแจไม่เจออยู่แล้ว
คีย์ไม่มีเลย
คีย์ไม่มีทุกอย่างมาจากอารมณ์ล้วนๆ
อ่าฮะ
เมื่อกี้ลองซ้อมดูก็ Umbrella
อ๋อ
ลม
ร้องเพลงเคยซ้อมอะไรมาก่อนไหม
ไม่เคยครับผมขนาดเป็นพิธีกรอยู่ในรายการ
ไม่จริงได้ข่าวว่าร้องเพลงจีบหญิงมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปกติเป็นพิธีกรอยู่ในรายการพูดยังเพี้ยนเลย <laughs> พูดยังเพี้ยนเลยสวัสดีครับเนี่ยยังเพี้ยนเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่วันนี้ต้องมาร้องเพลงยังไม่ได้อัด
ทีนี้รออัด
รอคิวอยู่
ถึงใจ โอ้โห นี่เต้นเหมือนเต้นอยู่คนเดียว จริงๆแล้วเราอัดเพลงเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเต้นไม่มีไม่ได้ อันนี้เต้นหรือว่าเริ่มเมายากันยุงครับผม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องให้พี่เต๋าตอบนะคะ
คนนี้น่าจะเป็นคนที่หนักที่สุดแล้วในด้านของอายุนะครับผม
เมื่อกี้ไปนี่ด้วยถึงจะอายุเยอะแต่ก็ไม่หวั่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแบบว่าเขา
ทำไมฮะ
เบรกแดน
เลยนะเบรกแดน
บีบอย
นี่ไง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 
บอยบีบอย หมุนเกลียว360 องศา
ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นความสามารถของเขา
ใช่ขึ้นมาปุ๊บหน้ามืดใครมีอารมณ์มาก
อิฟก่อน
เออ
อิฟก่อนนี่ นี่ หยาดเหงื่อแห่งความพยายาม
ครับอันนี้เหงื่อหรือว่าน้ำเปล่าฮะ
เหงื่อ
เหงื่อล้วนๆเลย
เราทุ่มเทมันร้อนไง
ฮะ ปอดว่าเป็นงานหนักของพวกเรามากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอายุหรือว่าน้ำหนักนะครับผม แล้วบอสผมไม่มาเต้นด้วยเหรอฮะ
นู่นนั่งอยู่นู่น
พักอยู่
นู่นไปเลยไปหานู่นเลยไป
เขาเต้นกันเหนื่อยมากนะครับพี่บอยครับ
ทำไมคะ
พี่ไม่ขึ้นไปเต้นกับเขาเหรอฮะ
ทำไมต้องเต้นล่ะคะ
ดูเต้นนี่เหงื่อนี่โอ้โห
เรารอจ่ายเงินอย่างเดียวพอไหมคะ งานแรงงานเป็นงานคนอื่นค่ะ ถ้างานสั่งการต้องนั่งเก้าอี้ค่ะ แล้วก็สั่งการค่ะทำไมเราต้องเหนื่อยคะ
นี่คือสั่งให้เต้นอย่างเดียวเลย
สั่งให้เต้น
ว่าไงนะฮะฮุกมาแล้วเหรอฮุกมาต้องขึ้นเต้นแล้วเหรอฮะไปแล้วครับไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วครับผมนี่แหละครับผู้ชมครับบทเพลงพิเศษจาก NineEntertain ประจำสงกรานต์นี้อัดเพลงเรียบร้อยแล้วและความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้พบกับเพลงนี้แน่นอนนะครับแต่วันนี้พัตโตะกับเฮฮานะก่อนและทุกคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power